สวัสดีครับ ผมมาร์คนี่คือช่อง ThaiTopFitness วันนี้จะทำวิดีโอเรื่องของแตงโมนะครับที่เป็นฝรั่งออกรายการ Take Me Out Thailand ตอนแรกจะไม่ทำวิดีโอเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าเขาโดนด่ายับไปแล้วครับ แต่ล่าสุดเห็นเขาลงคลิปวิดีโอใน YouTube ครับ อยากจะเรียนหรือว่าอยากจะให้เด็กๆเด็กวัยรุ่นเนี่ยติดตามเขาใน LINE นะครับ เพื่อที่จะเรียนวิธีการพูด ทัศนคติ การสร้างรูปร่างให้เหมือนซูเปอร์แมน อ้าว มึงรูปร่างเหมือนซูเปอร์แมนนี่เหรอ เราจะไปสอนคนอื่นได้ยังไง ผมก็เลยว่าโอเคจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ ให้คนไทยทั้งหลายนะครับเข้าใจว่าฝรั่งที่มาประเทศไทยแล้วพูดภาษาไทยได้ อย่าเข้าใจผิดนะครับ อย่าเข้าใจว่าเรามีความคิดเดียวกันหมด เราก็มีความคิดความเชื่อที่แตกต่างกันไปครับ อย่างแรกนะครับ เรื่องส่วนใหญ่ที่อยู่ในสังคมในกระแสนะครับ ก็เป็นเรื่องของความเป็นชายแท้ เรื่องของความเป็นลูกผู้ชาย ซึ่งตรงนี้นะครับแตงโมเขาพูดเหมือนกับว่าเนี่ยผู้ชายเราต้องรับหน้าที่เป็นผู้ดูแลปกป้องคนรอบข้างหรือว่าครอบครัวผู้หญิงอะไรก็ว่าไปนะฮะทีนี้ผมว่าไม่ผิดนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องดูก่อนนะครับว่าเราดูแลปกป้องเขาเพื่ออะไร ผมเองนะครับดูแลปกป้องคนรอบข้างผม เพราะผมรักในสิ่งที่เขาเป็น ผมนับถือเขาให้เกียรติเขาและเคารพเขา ผมอยากให้เขาใช้ชีวิตในฉบับของเขาต่อไปได้ เมื่อไหร่ที่เรามองว่าเราเป็นลูกผู้ชายแล้วก็ต้องดูแลปกป้องคนรอบข้างเพื่อนำมาเป็นทาสนี่แหละไม่ใช่การกระทำของลูกผู้ชายครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของความเป็นผู้นำความเป็นผู้ตามแตงโมพูดเหมือนกับว่าผู้ชายต้องเป็นผู้นำเสมอ ผู้หญิงต้องเป็นผู้ตามเสมอ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแตงโมยังเด็กเกินไปที่จะเข้าใจเรื่องนี้หรือว่าอีโก้สูงยังมหาศาล ลูกผู้ชายนะครับ ต้องกล้าที่จะทิ้งอีโก้ไป แล้ววางตัวเป็นผู้ตาม ในเมื่อเราอยู่กับคนอื่นที่มีความรู้มากกว่าเรา ถนัดกว่าเรา มีประสบการณ์มากกว่าเรา ถ้าเกิดว่าผมอยู่กับคนอื่น แล้วก็เห็นว่าเขาเนี่ยรู้มากกว่าผม อีโก้ต้องเวอร์ขนาดไหนที่ผมจะแย่งหน้าที่เป็นผู้นำคนนี้เป็นผู้หญิง เป็นผู้ชาย เป็นเกย์เป็นคนเด็ก เป็นคนแก่ เป็นไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความรู้และประสบการณ์ของเขา เพราะฉะนั้นครับผู้ชายแท้นะครับต้องกล้าที่จะทิ้งอีโก้ไปแล้วรับหน้าที่เป็นผู้ตามหรือผู้นำแล้วแต่สถานการณ์ ไม่ใช่ว่าเราจะมองคนจากภายนอก แล้วตัดสินว่าใครควรนำใครควรตาม สุดท้ายนะครับที่ผมออกมาพูดในวันนี้ คือผมมีอะไรจะฝากถึงแตงโม แตงโมครับ เราทุกคนมีสิทธิ์มีความคิดมีความเชื่อของตัวเองไปที่เราคิดไม่เหมือนกัน อันนี้ผมไม่ว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณ แต่เลิกคิดที่จะสอนให้คนอื่นสร้างรูปร่างให้เหมือนซูเปอร์แมน ตัวเองไม่มีความรู้ทางด้านนี้ รูปร่างก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าขาดความรู้ อย่าไปสอนคนอื่นครับ